เอาละครับ สวัสดีทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ <laughs> Continue Tournament บอลโลกนะของเรา ต้องบอกก่อนเลยครับว่าเย็นนี้ผมอาจจะมี stream นะ หลังจากลงคลิปวันนี้นะ อาจจะลอง stream ดูครับครั้งแรก เจอกับเซเนกัลนะ มาเน่ซา โอ้โห ใครว่างๆครับตอนเย็นประมาณทุ่มสองทุ่มนะ มาดูได้ครับ จะ stream Ultimate Team นะ เก็บแต้ม ไวบอลครับ อาทิตย์หน้าเผื่อได้คัดฟุต เผื่อได้เล่นฟุตนะ จะ stream แค่ช่วงเสาร์อาทิตย์ครับ แรกๆ ลองดูไปก่อน ถ้าคนดูเยอะก็อาจจะ stream เยอะขึ้นครับ ไป วันนี้มาก่อนเลย อาร์เจนตินากับเซเนกัลไป รอบ 8 ทีมแล้ว เริ่มเกมเลยครับ
Hello, good evening to you.
กาตาร์ เวอร์ครับ
And part of the story here is the Al Bayt Stadium by night,
ไป โอ้โห เสื้อสีเดียวกัน
60,000 capacity.
ตายแล้วผม
I'm Derek Rae, and keeping me company in the commentary box today is, of course, Stuart Robson.
ลืมเปลี่ยนครับ
And what we have on the menu for you is this World Cup quarter-final. It's Senegal
อู้ใจเย็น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 
versus Argentina. So, who can he pick out?
เปิดมาเสร็จแล้วโอ้ย
Keeper showing tremendous command.
โอ้มานี่ใช่ไหมไม่ใช่ โอ้หม่งได้ไงครับ โอ้โห ตัด ชิงหม่งนะ คิดว่าปิดดีแล้วครับเมื่อกี้ โอเค
Dealt with that ball played in rather well. Sarr. Shot attempted.
อุ้ย
Simple save, really.
เซเนกัลนี่มีแต่ตัวพิ้วๆครับ ต้องระวังให้ดี
First team.
ไป
Lionel Messi starts with Angel Di Maria on the flanks.
เมสซี่ วิ่งส่งเบาจังอะ
Leading the line, Lautaro game. So many people were asking us about Sadio Mane, a truly top talent.
โอ้ยกมาสวย โอ้ไม่ถึง
What sort of performance do you think we'll see from him today, Stuart?
เมสซี่มีพื้นที่ โอ้โหเมนดี้
Tight situations, he can see a pass.
โอ้เหนียวอยู่แล้วนะเมนดี้
Play. I think he's going to be the outstanding player.
ลูกนี้เมสซี่ครับ ปั่นจากเสาสองเมนดี้ ปั่นเสร็จหันมามองกล้องด้วยนะ เมสซี่ ปั่นเข้าไปเบาๆ
Over by Messi,
โอ้ยไม่ถึงครับ
and the danger's still on.
เมสซี่ยกเข้าไปใหม่ ยังไม่ได้อีก ลูกเปิดจากด้านข้างนี่เราไม่เคยได้เลยนะ
Mane.
มานี่ครับ โอ้หยุดไม่อยู่
Mane.
ต้องเข้าแรงครับ
Can he find the net?
โอ้โห
Well, he didn't miss. Mane.
โอ้ย
Save.
ล้ำหน้าครับ
Now it grinds to a halt.
ผมแยกไม่ออกจริงนะว่าสีไหนเป็นสีไหนนะ
Flags been raised.
โอ้ยิ่งจ้องยิ่งปวดตา
Paredes.
โอ้ยเข้าหลังแบบนี้ไม่ฟาวด้วยครับ
Messi.
เมสซี่ไหลมา
Still pushing for the goal that would put them ahead, but not forcing it.
งัดมาถึงเลาตาโร่ไหมไม่ถึงเกือบได้
And he clears the danger.
ดิมาเรียครับ เลาตาโร่
Martinez.
ยืนแน่นนะเซเนกัล
The attack fizzles out. This might be ideal for the counter.
มาเพื่อสวนอยู่แล้วครับโอสมาเน่ โอ้ลิซันโดครับต้องชมเลยลูกนี้ ดิมาเรีย โอ้โหเมสซี่ ยังไม่ได้เติมงัดมาถึงไหมเมสซี่ ไม่ถึงครับตัวเล็กกว่า
Making sure nothing came of it.
กองหลังเขาตัวใหญ่มาก
Really
อุ้ยลิซันโดโอ้โหเกี่ยวไม่ติด
after that fantastic effort, it's gone out for a throw-in.
อุ้ยตัดได้สวยครับลิซันโด ไปดิมาเรีย เมสซี่ปั่นโอ้โห เบนดี้อีกแล้ว เล่นสั้นมาครับ
For the short corner.
เปิดเข้าไปโอ้ไม่ได้ครับ
The ball from the flank.
โอ้ปิด
Molina.
แน่นจริงนะ
Lisandro Martinez.
ลิซันโดมาร์ติเนส เดปา
Paredes.
เอาปาเรเดสครับ โอ้โห
And with that, still level here, but the pressure escalating. Can they forge ahead?
หนึ่งโอ้ขึ้นไม่ได้ครับ เดปาลูกนี้
Well, they should be ahead now. Yes, it was a good save, Derek, but he should score from there.
โอ้เบน ดี้ยังเหนียวนะ ต่างคน
Sabali.
ต่าง <laughs> ต่างฝ่ายต่างเหนียวครับผู้รักษาประตู
Dia. Di Maria.
ดีมาเรียเห็นเมสซี่โอ้ไม่ทันครับ
Martinez. And here he is.
เมสซี่ โอ้1-0ครับ โอ้ยิงช่วงทดเวลาครึ่งแรกนะเมสซี่ คืนลิซันโดให้มาครับ เลาตาโร่และลิซันโดอีกแล้วโอ้โห เลาตาโร่ให้มาครับเลาตาโร่มาร์ติเนส ลิซันโดบอกผมอีกแล้วเหรอครับ <laughs> เลาตาโร่ครับจบครึ่งแรกเลยครับ อาร์เจนนำไปก่อนนะ โอ้เนเธอร์แลนด์กับฝรั่งเศสยังเสมอกัน 0-0 ครับ
Well, as they get the ball rolling again, interesting to see how the second half pans out.
อุ้ย
Sarr.
โอ้ซา โอ้แข็งมากเซเนกัล
This could be the
โอ้ยแข็งเกินโดลิซันโอ้
incredible save, and he snuffed out the danger.
โอ้รอดเฉยครับ
Well, they were so close to the equaliser there. They're certainly a bit unlucky, but they need to make more of these chances.
คอยเล่นครับอาร์เจน นี่ครับ ลิซันโด มาติเนส
He was looking for. Will be a goal.
โอ้เติมมา โอ้โห เติมมาเป็นกองหน้าเลยครับลิซันโด เล่นสั้นครับเซเนกัล เกมาที่มานี่
Sadio Mane now.
โอ้มานี่พลิกได้เสร็จโรเมโรครับ
Hard to read that pass.
โอ้น่ากลัวมานี่น่ากลัว ออกข้างไหมครับ
And the danger is averted.
อาคูน่าไปดีมาเรียครับได้สวนครับ
The conditions look pretty good for the counter-attack.
โอ้โหจับบอลเอ้า จับบอลยาวแต่ไม่ยาวพอไปดิมาเรีย ปาดเข้ามาเลาตาโล เลาตาโลมาตินเนนะครับ2-0ของอาร์เจนตินา โอ้โห ต้องชมดิมาเรียครับลูกนี้ไปฉกมาอีกแล้วปาดเข้ามาเลาตาโลโล่งๆครับ
2-0 here, and the ball is moving again. Gay.
ให้พื้นที่ไม่ได้ครับมานี่
The pass.
ไป โอ้โหจ่ายลูกนี้น่าผิดหวังครับ
And a throw in.
ผมจะแทงออกข้างให้เมสซี่นะเมื่อกี้
So making the substitution now.
อุ้ย
Oh, lovely incisive pass. He's in.
ตัดผ่านอีกแล้วโอ้โห ไม่มีใครวิ่งทันครับ ลูกตัดผ่านของ เซเนกัลลูกนี้ น้ำหนักมันพอดีนะโอ้โหลิซันโดเราก็ไม่ทันครับ
Such ease, and it's just a change of pace, and there's certainly no doubt about
โอ้ปั่นโค้งๆไปเลยครับ2-1ครับ
accuracy. Nothing the keeper can do about that.
ซาครับ
Underway at 2-1. Tight contest here.
สปีด90อยู่ แล้วนะซา
Fine use of the ball.
เมสซี่
Lionel Messi.
ชิปเข้ามา
Room to get in behind him.
ดิมาเรีย โอ้โห ประตูแรกของดิมาเรียหรือเปล่า โอ้โห อังเคลดิมาเรียลูกนี้ทำกันอย่างสวยนะอาเจม เมสซี่หาช่องจนได้ชิปเข้าไปครับ โอ้โห เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัวหน่อยนะขอเปลี่ยนตัวหน่อย เมสซี่ให้พักบ้างครับ พักเมสซี่ไม่ได้พักใครก็ได้แต่พักเมสซี่ไม่ได้ครับพักลอตาโร่เดี๋ยว ลอตาโร่บอกเราผิดอะไรเนี่ย ปาเรเดสครับปาเรเดส ต้องให้โกเมสมาช่วยกวาดบอลครับ แล้วก็โรเซลโซ่ครับ ออกไปพักครับ เปลี่ยนกัน4คนครับอาร์เจนตินา นัดหน้าเจองานหนักครับ
So back underway, 3-1 the score. And continues his run.
อุ้ย
Well, those stats don't surprise me.
ค่อยเล่นครับค่อยเล่นครับ
Argentina have certainly had more of the ball,
เรา ต้องการผลครับ
and that's been because of their ability to win the ball back so quickly. Their pressing has been excellent.
โอ้เปาโล ดีบาลาโอ้โห อุตส่าห์ให้ยืน
It's going to be a lovely substitution.
ตั้งป้อมยิง
Crossing opportunity.
โอ้ยตัดสวยครับ
A good and fair challenge.
อาร์เจนตินา
Racing forward, trying to catch them out.
ไปแล้วครับ คอเรีย คอเรีย คอเรีย4-1ครับ หลุดมาลูกนี้ อังเคลคอเรีย แต่ ในเรื่องจริงนี่คอเรียไม่ติดนะเป็นจูเลียนของอินเตอร์ครับคอเรียติดแทนนะคนละคอเรียนะครับ
Excellent goal.
Well, if there were any lingering doubts about
น่าเสียดายนะสำหรับอังเคลคอเรียครับไม่ติดทีมชาตินะ แต่ จูเลียนก็เก่งจริงครับ ของอินเตอร์ ไป
And very deftly cut out.
ใจเย็นเซเนกัลใจเย็น เอ้า
Gay.
เกโอ้
In with a chance.
มานี่เรียบร้อยครับเอาคืนได้ ขออนุญาตพักมาติเนสก่อนนะ ลอตาโร่ครับ เปลี่ยนได้ทุกคนไหมเนี่ย โอ้เปลี่ยนได้5คนครับ <laughs> ขอเปลี่ยน 6 หน่อย
Purely a consolation at this stage of the proceedings. They haven't been at their best.
เดี๋ยวพัก ลิซันโดหน่อยครับ โอตาเมนดี้ครับกองหลังประสบการณ์สูงนะ
So the current scoreline. Dybala.
ดีบาร่าโอ้โห จาน ชนแบบนี
The referee not too happy with the challenge and blows for a free kick.
้ เด่นช้าครับอาร์เจนตินา เปิดข้ามไป
Marcos Acuna.
คุณย่ามาจังหวะสุดท้ายครับ
Take some progress with the ball.
เปิดเข้ามา ได้มงไหมโอ้โหไม่ถึงคอเรีย เอ้า <laughs> โอเคครับจบเกมครับ4-2ครับอาร์เจนตินาตีตั๋วเข้ารอบ8ทีม ตีตั๋วเข้ารอบ4ทีมครับขออภัย โอ้โห โอกาส23-12นะ ผ่านบอล102-113 ครั้งครับ โอ้ อาร์เจนตินาครับเจอกับเนเธอร์แลนด์โอ้โหชนะลูกโทษฝรั่งเศสมาได้นะ ฝั่งนู้นครับเหลือเบลเยียมโปรตุเกสโอ้โห อาจจะได้เจอนัดชิงในฝันของทุกคนนะ โปรตุเกสกับอาร์เจนหรือเปล่าครับ ถ้าเราไปถึงนะนัดชิง โครเอเชียก็เข้ารอบลึกอีกแล้วครับชนะสเปนมาได้นะบราซิลตกรอบกับอุรุกวัยครับ โอเค มาครับไปนัดต่อไปกันเลย อาร์เจนตินาเจอกับ เนเธอร์แลนด์ หรือฮอลแลนด์นะ เวสฮอร์สเดอะปายครับ หูเล่นแผนไม่มีปีกนะ สำหรับเนเธอร์แลนด์ของหลุยส์ฟางกาล <laughs> กุนซือยอดเทคนิคครับ ไป
And then there were four. Both teams have dazzled and delighted us throughout. But who will make it to the World Cup? Hello, a very good evening to you. This is the scene here at the Lusail Stadium,
อาร์เจนตินาครับมาใน ชุดสีน้ำเงินครับ
just to the north of the Doha city centre. I'm
น่าจะใส่ตั้งแต่นัดที่แล้วนะ <laughs> ไปครับ
the company in the commentary box today is, of course, Stuart Robson.
เขี่ยบอลเริ่มเล่นแล้วอาร์ เจน
And we're about to bring you a very big occasion indeed, the semi-final of the World Cup. It's the Netherlands.
แมสซี่ครับแมสซี่โอ้โหหลบมาสวย
Well, this could be an absolute classic.
แมสซี่ แมสซี่แมสซี่
And the prize couldn't be any bigger, could it? A place in the World Cup final.
Starts alongside Frenkie de Jong in the centre of midfield, and the tactical configuration has two players in attack from the very outset.
แมส ซี่ครับ เราดูแมสซี่อย่างเดียวเลยครับ โอ้เดอปอ
Can they create something from here?
5ตัวครับหลังเนเธอร์แลนด์
Well, didn't go to plan in the end.
รับแน่นจริง
The Argentina first team. Lionel Messi starts,
อุ้ยตัดสวยครับ
Angel Di Maria on the flanks, and leading the line, Lautaro Martinez.
โอ้โหเอา โอ้โหจานมาฟาวอะไรก่อน เมมฟิสเดปาย ครับ
They can be very unpredictable and, let's face it, devastating.
โอ้โห
He takes aim.
อุ้ยเกินไปเดอปายเกินไป
From the keeper to avert the danger.
ดูโปแลนด์มาหรือไง ยิงแบบ
Successful.
ลูกโทษไหม
The cross is on.
A wonderful intervention.
โอเคครับไป
Well, you have to think they're going to take the lead at some point, because they're really looking dangerous at the moment.
ขึ้น เกมใหม่ของอาร์เจน พาบอลขึ้นมาครับ เมสซี่
Well, unlucky perhaps to be denied, but they've now got to think about defending.
โอ้โหเพื่อนเติมไม่ทันครับ
Molina.
เอาจะเข้ากลาง ช้าไปหนึ่งจังหวะเลยครับ
Paredes.
โลเซลโซโอ้โห ผมไม่รู้จักโกเนเธอร์แลนด์นะ เดยองครับครองบอลได้ดี
De Jong.
เดยองโอ้โหเมสซี่
Wijnaldum. And the cross smuggled away.
โอ้ยตัดสวยครับลิซันโด
Had plenty to think about with bodies around him.
ให้ เครดิตเลยลูกนี้
Giovanni Lo Celso.
โลเซลโซมา
De Paul.
เดี๋ยวปอพักบอลไว้ก่อนครับปันทู
With Paredes.
แน่นจริงๆนะ
Depay.
เอาเดอปายโอ้โห
Oh, incredible save, and he snuffed out any sign of danger.
ลูกดื้อครับ เดอปาย เดอปายเฉยเดอปอเดอปาย เดปายครับเดปาย อุ้ยตัดสวย
And the goalkeeper in charge of the
อย่างงั้นก็ยิงได้เหรอเพื่อน โอ้มาติเนสเราไม่ให้ครับ
So the corner played into the box.
ออกมาขวาได้นะ
Close to the goalkeeper that time.
เอาจะเล่นสั้น ครับ
Sloppy pass, really. Rodrigo de Paul.
เมสซี่ เราเล่น กลางสนามไม่ได้นะเป็นของเนเธอร์แลนด์หมดเลยครับ
Messi.
เมสซี่ต้องใช้ความแข็ง ปาดเข้ามาโอ้โหไม่ถึง
Tidily, he had plenty.
เติมไป
The ball with Martinez.
โอ้ยสวยครับ งัดออกมา
They've given it away.
ขอไม่ได้เหรอเพื่อน โอ้จบครึ่งแรกครับอย่าง
The managers will now deliver their half-time team talks.
สูสีนะ 0-0 ครับ
We're at the end of 45 minutes in this game.
ดาลี่บินครับ ยังทำอะไรไม่ได้นะโอกาสของอาร์เจนก็ยังไม่มีครับ2ครั้งนะ แต่เนเธอร์แลนด์มี5ครั้งครับของเดปายนะ ไปครึ่งหลังครับ
Messi.
เมสซี่ให้มาอู้
Martinez.
ลิซันโด ไม่ถึงดิมาเรียนะ มองไปเสาสองนะครับ
On the back of ball from the flank.
มันไม่มีมุมครับ เรา แตะนี่
Daley Blind under pressure.
กองหลังวานไดกับ เดลิกนี่เก็บเรียบครับ
To Van Dijk.
ไม่มีพื้นที่ให้เราครับ โอ้โหดู
Possession given away, unfortunately. In the end.
เดอปอลมาเมสซี่
And we're into the final half hour.
เมสซี่อุ้ยเอาสวยเสียครับลาตาโร่แต่มันช้าไปแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับลาตาโร่นะ โอ้มีพื้นที่ขนาดนั้นยัง กระชากกองหลังไม่ได้นะ ดิมาเรียต้องออกครับใช้เซตหน้าเซตเดิมนะ
And the ball back with the Netherlands now. Could cross it in here. Working away patiently.
โอ้ลูกนี้ครับโอ้โห เต็มข้อครับ โอ้โห บุกไม่เข้าก็ยิงมาตรงนี้แหละครับอาร์เจนตินา โอ้โห เอาจนได้ครับมาดูลูกนี้กัน โอ้ แตะมาสวยมากครับแล้ววอลเล่ไปเลยครับปาเรเดสหรือเปล่าน่าจะปาเรเดสนะ โอปาเรเดสครับ ต้องแพ็คแล้วครับขออนุญาตเปลี่ยนตัวครับ ปาเรเดสนี่ไม่น่าไหวแล้วนะให้โกเมสขึ้นขยับมาแทน โอตาเมนดี้แทนโรเมโรครับ ที่อยากเปลี่ยนเดอปอลด้วยนะ เดอปอลไม่มีตัวแล้วครับ มอเรน่าครับต้องเปลี่ยนครับ วิ่ง80โอเค มอเรน่าวิ่ง80แล้วโอ้โหเราเปลี่ยนครบแล้วด้วยครับไม่เป็นไรครับ ต้องทนใช้มอเรน่าไป ขยับครับ อาร์เจนตินา โลเซลโซกับปาเรเดสครับฮีโร่ของนัดนี้นะ
Near the end, and that
เดี๋ยวเรา Ultimate Defense เลยครับ
decider.
เอาดีบาร่าครับ
Through ball.
ดีบาร่าโอ้โห ยิงสวยมากเลยลูกนี้ เมสซี่ครับผมไม่ต้องรีบก็ได้เมสซี่
They've decided that now is the time to go to the bench.
เอาไวนาดุมครับออกไปพักครับ
Jurrien Timber. Trailing as they are, they're not likely to get too many opportunities late in this game. De Jong.
โอ้โดนจนได้ครับ <laughs> โอ้ริมเส้น
And who's to say what?
ทิมเบอร์มาง่ายๆเลยนะ เราก็มัวแต่บังบอลครับ ได้แต่คิดว่าสงสัยครับ
Space in the box.
กองหลังหายไปไหนหมด <laughs> โอ้โห
Composure with the finish.
Now this could be productive.
เมสซี่รับจบโอ้โห
And the substitution will occur now.
ขอดูภาพช้าเลยเมื่อกี้นะผมขอดูภาพช้าหน่อย เมสซี่ด้วยนะ โอ้โหแล้วก็หักข้อไปเองนะโอ้โห90 นาทีครับเกมนี้ มีอะไรจริงๆนะ
A really committed challenge, and it's gone out for a throw-in.
ออกครับ เอาตัดได้สวยครับเดอเปา
Shouldn't really happen from a throw-in.
เมสซี่ โอ้ดีบาร่าอีกแล้วครับไปขอดีๆนะดีบาร่ารอบนี้ขอดีๆ ขอดีๆ โอ้ โอ้ เอาอยู่ครับเอาข้ามเลยขออภัยครับ มา
Throw-in again. The score. What's going to happen next?
ยังวางใจไม่ได้ครับนำถึงจะนำแล้วครับ อุ้ยจานแดงเลยได้หรือเปล่าโอ้ เหลืองครับ เนเธอร์แลนด์
Took him
ดุมฟี่ครับโดนไปก่อน
Dybala.
ดีบาโอ้โหเดือเปา ได้อยู่
Jurrien Timber.
ทิมเบอร์อีกแล้วนะทิมเบอร์ไม่ให้ไปแล้วโอ้จ่ายสวยมาก killer pass ลูกนี้ ค่อยเล่นเลยครับอาเจนไม่รีบครับ ไม่รีบครับไม่รีบครับ เล่นอย่างผู้ชนะครับ
With Martinez. Now Molina. Rodriguez.
โดนโหช่างมันครับอาเจน ขึ้นไม่ได้ก็ไม่ขึ้นครับ <laughs> เราจะเป็นแชมป์นะ ไปแล้วครับเพย์สุดท้าย เรือเปา เมสซี่ปั่น
Just unable to keep the shot down.
น่าจะเปลี่ยนได้อีกคนนะถ้าทดเวลาครับเราจะเปลี่ยน แทนเราสงสารมากนะ โอเค เรียบร้อยครับ ปั่นออกไปเองครับเมสซี่ลูกนี้เทสุดท้าย ครับ
Deciding to make a personnel change at this juncture.
อุ้ย อุ้ยตัดสวยครับ
Determined defending.
เอ้า
Getting forward.
ล้ำหน้าอู้โชคดีครับ
Unable to hold his
เมื่อกี้มันหลอกยิงให้ผมนะ ไปค่อยๆเล่นครับ ไม่ต้องเร่งรีบครับ
Tagliafico.
งัดข้ามหัววานไดไป
Excellent assessment of the situation.
วานไดบอก จะเล่นอะไรดูรุ่นด้วย <laughs> นี่รุ่นปิดตาจัมโบ้2โทษทีครับอันนั้นพระครับ ช่วงนี้ดู พระบ่อยนะเด้งเต็มฟีดครับ เอา โกเมสงัดมา ดิบาร่าพักลงวอลเล่โอ้โห
Diving to thwart him.
เมสซี่บอกผมอยู่นี่
Awarded the corner will no doubt
<laughs> เฮ้ย พี่อยู่นี่น้องดิบาร่าเมสซี่บอก
the issue beyond all doubt.
Fired over by Messi.
อุ้ย โอ้โหค
And the keeper had the measure of it.
วิดลูกนี้
Well, another corner following on from the last one.
เมสซี่เปิดโกงมากครับแต่เราก็ยังเปิดไม่เป็นอยู่ดีนะเมสซี่โยนเข้าไปอีกครั้ง เกือบได้ครับ
Messi.
เสาสอง
The cross goes in.
โอ้มันลึกไปครับ อุ้ยหยอดมาแบบนี้เหมือนเตะทิ้งครับเดินไป
Challenging for the goalkeeper.
เล่นช้าที่สุดเลยครับมาร์ติเนส ขึ้นมา คอเรียไปไม่ได้ไม่ไปครับคอเรี ย
If you're wondering about added time, 2 minutes it'll be.
ดิบาล่าอุ้ยดิบาล่าจ่ายมาสวยปั่นเลยโอ้โห
Just the challenge that was required.
เมสซี่ตัดได้ไหมตัดไม่ได้ ไม่เป็นไรครับโอ้โหจบเกมครับ โอ้ อาร์เจนตินาครับเข้ารอบนะ
2022.
โอ้นัดชิงชนะเลิศอีกครั้งครับหลังจากปี 2014 ที่ไปเยือนมาแล้วนะ โอ้ปีนี้ผลจะต่างออกไปครับ ต้องติดตามชมคลิปหน้าเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับ คลิปหน้าเรามาเต็มคลิปนะ จะเจอใครระหว่างอุรุกวัยกับโปรตุเกส จะเป็นแมตช์ชิงในฝันหรือเปล่า ขอดูก่อนได้ไหม ว่าเจอใครนัดหน้า โอ้เจออุรุกวัยครับ น่าเสียดายสำหรับโปรตุเกสนะ โอ้ไม่เป็นไรครับพี่โด รอบ4ทีมก็มาไกลพอแล้วครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe อีกหนึ่งครั้งนะ เย็นนี้เรามี stream ครับ เดี๋ยวเรามาเล่นUltimate Team กันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ